ครับก็ มาวันนี้ก็ป .หก เดี๋ยว รับเพื่อนมาเรื่อยๆนะเราก็เรียนไปก่อนนะครับวันนี้ก็ป .หก เป็น ทักษะนะครับยังเป็นทักษะใน กีฬายืดหยุ่นหรือยิมนาสติกเบื้องต้นอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้นะครับจะเป็นทักษะเขาเรียกว่าท่า ล้อเกวียน นะครับล้อเกวียนก็คือการ ตีลังกาไปด้านข้างนะครับอ่ะเนยกินไปเนยกินไปการตีลังกาหมุนไปด้านข้างนะครับหรือเรียกทักษะว่าทักษะล้อเกวียน เดี๋ยวครูจะวันนี้ครูจะ เปิดคลิปให้ดูนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ครูสอนน้องป สาม ป สี่เนี่ย สามารถปฏิบัติได้แต่คราวนี้เนื่องจากพื้นที่มันไม่อำนวยนะครับครูก็จะเปิดคลิปให้ดูนะครับก็ทักษะล้อเกวียนเนี่ยจะเป็นทักษะเบื้องต้นที่ใช้ในกีฬายิมนาสติกในการฝึกกล้ามเนื้อความอ่อนตัวความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในการเกร็งขาหรือแขนหรือลำตัวเนี่ย นะครับมันต้องใช้กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายเพราะว่ากีฬายิมนาสติกเนี่ยเป็นกีฬาที่อาศัยความแข็งแรงเป็นอย่างมากเลยมากๆเลย นะครับซึ่งล้อเกวียนเนี่ย นักเรียน อาจจะเคยเล่นแล้วแหละอาจจะเคยเล่นตีลังกาเล่นกันอยู่ที่โรงเรียนนะอาจจะเคยเล่นกันอยู่
คืออะไรอะครูล้อเกวียน
อ่ะเดี๋ยวครูเปิดให้ดูมันชื่อท่าว่าท่าล้อเกวียนเดี๋ยวครูเปิดให้ดูนะครับ ซึ่งทักษะเนี้ยนักเรียนอาจจะเคยเล่นกันอยู่กันอยู่แล้วแหละ
ที่เขาเอาตัวขุดหมุนแล้วกลิ้งไปด้านหน้าไหมอะครู
อาจจะเคยเล่นกันอยู่ ไม่ใช่อันนั้นคือม้วนหน้าอันนั้นม้วนหน้าอันนี้ไปด้านข้างไปด้านข้างลำตัวแบบนี้ นะครับอ่ะ เดี๋ยวบอกก่อนว่าล้อเกวียน แล้วก็อะไรนะที่เราเรียนไปมีหกกบ ใช่ไหมอันแรกหกกบ ล้อเกวียนสะพานโค้งอ่ะทักษะพวกนี้เป็นทักษะที่ใช้ในยิมนาสติกหมดเลยเป็นทักษะที่อาจจะไม่ได้เห็นในกีฬาที่เขาเล่นกันมากนะแต่ว่าเป็นทักษะขั้นตอนการฝึกนะครับขั้นตอนการฝึกที่เราจะสามารถพัฒนาไปในทักษะ ที่สูงขึ้นหรือยากยิ่งขึ้นนะ อ่าเดี๋ยวครูจะให้ดูก่อนว่าล้อเกวียนเป็นยังไงทักษะล้อเกวียนเป็นยังไง จะนะ อ่าล้อเกวียนนะครับ ล้อเกวียนก็ นี่ครูจะให้ดูคลิปวิดีโอ การปฏิบัติเนี่ยไม่ยาก นะครับไม่ยาก รอแป๊บหนึ่ง กระตุกไหมอ่ะ
ครูยังไม่ได้เปิดเลย
กำลังเปิดกำลังเปิด
ผมว่ามันหมุนมากกว่า
อ่ากำลังหมุนใช่ไหม โอเค มายังมายัง
ตอนนี้ครูเปิดในคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับอ่าล้อเกวียนเนี่ยวิธีการปฏิบัติอ่ะเดี๋ยวดูตามคลิปเลยปฏิบัติเราก็จะ
ชูมือขึ้น โอ้
ชูมือขึ้นอ่า
ครูกระตุกมากอะ โอ้ยอยู่มันก็วาร์ปไปเอง
อ่าลองลองปล่อยไหลดู
กระตุก
กระตุกใช่ไหมปึ๊บ
ภาพแบบภาพมันวาร์ปได้อะ
อ่ะ พับได้ใช่ไหม อ่าดูแบบที่สอง ดูอีกแบบหนึ่งก็คือ แบบไปลื่นๆเลยอันนี้ ท่าเต็มนะครับ อย่างแรกเลยคือต้องกางแขนขึ้นชูแขนขึ้นแยกขาเหมือนตอนว่ายน้ำทำท่าปลาดาวคว่ำอ่ะ ให้นึกภาพทำท่าปลาดาวคว่ำตอนที่เราว่ายน้ำอ่ะ อ่ะรอสักครู่ ดูเนยกับโต เนยกับโตน่าจะอิ่มก่อนครูแล้วเนี่ย
กินส้มเหมือนกันด้วยคือ
กดไปแล้ว
เรียนหนังสือยังไงให้ให้ให้อิ่ม
สี่ลูก
กินส้มกินขนม
อ
กินไปเรียนไปสมองมันแล่นกว่านะครูรู้ไหมอะ
ร่อย
เวลาเราเอาผล
อ่าดู
แถมส้ม
ไม้มากินกับการเรียน
แถมเปรี้ยวมากเลย
อ่ะอันนี้ คือการตีลังกาแบบนี้ไปด้านข้างนะครับ
ของเขาจืดมาก
เนยดูภาพดิดูภาพดิแบบโอ้โห
ดูอยู่
อ่ะคุณจะลองเปิดไปเลย
แต่ครูหนูหนูรู้สึกว่าหนูคุยกับโตอยู่กับครูอยู่แค่สองคนนะคนอื่นนะเงียบเลย
กูใช้ Ender Pearl เหรอมันวับ
คนอื่น ฟังอยู่ไง อ่ะดูมาอีกรอบหนึ่งมันวับใช่ไหมเราดูมาอีกรอบหนึ่ง
อืม
เปิดคลิปทีไรเป็นอย่างนี้ทุกที
<laughs> วาร์ปได้
อ่ะโอเค
ครูเขาใช้ Ender Pearl
เดี๋ยวครูจะคราวนี้เปลี่ยนเป็นรูปอ่ะ เปลี่ยนเป็นรูปนะครับวิธีการปฏิบัติเนี่ยดูนะ เราท่าหนึ่งเลยทักษะแรกคือเราจะยืนกางแขนกางขาเหมือนปลาดาวคว่ำที่เราว่ายน้ำนะครับ อันนี้คือท่าเตรียมท่าที่สองก็คือ เราจะ เอามือ ก้มลงไปแตะพื้น ทั้งสองแขนเลยก้มไปแตะพื้นทั้งสองแขน
น่ะครูหนูเคยทำแบบเนี้ยที่บ้านอ่ะโดนย่าด่าเลย
อันนี้ต้องทำในที่กว้างๆครับอ่าต่อไปขั้นตอนที่สามก็คือเรายกขาขึ้นอันนี้ครู
เสียงดัง
แคปรูปตอนที่ครูกำลังลอยตัวอยู่ นะครับ
<laughs>
แล้วมันจะต่อเนื่องไปนี่สามนะขั้นตอนที่สามพอเรายกขาขึ้นไปฝั่งตรงข้าม แล้วเราก็จะมายืนกลับสู่ท่าเดิม
โตโตบอกว่างงครูทำอะไรอยู่
โตงงเหรอเอาใหม่
ครูผมยังไม่ทันได้พูดอะไรเลย
เอาเหรอ
ผม ผมแค่ขยับถอยหลังเฉย
อ่ะคนอื่นคนอื่นยังอยู่ไหมคนอื่นยังอยู่ไหมขอเสียงหน่อย
อยู่ครับอยู่
อยู่ค่ะ
อยู่ครับอยู่ครับ
โอเคโอเคโอเค อ่าดูนะขั้นตอน
อยู่
ค่ะ ครู
แรก อะไรนะครับ
แล้วทำไมมีแต่เสียงผู้ชายเสียงผู้หญิงไม่มีเลย
อ่าผู้ชายเขาตั้งใจดูอยู่ อ่าหนึ่งก็คือ
ค่อยผมโดนด่า
อ่าแป๊บหนึ่งหนึ่งก็คือท่าเตรียมชูแขนขึ้นนะครับแยกแขนแยกขาเหมือนท่าปลาดาวตอนว่ายน้ำสอง ก้มเอามือไปแตะด้านข้างลำตัวแตะที่พื้นแตะที่พื้นด้านข้างลำตัว สามถีบตัวเองขึ้นมาให้ขาลอยอยู่ในอากาศนะครับ ก็คือเราจะเปลี่ยนทิศทางจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาโดยการยกขาและตัวขึ้น และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการกลับมาในท่าเตรียม เดี๋ยวครูส่งคลิปให้ดู ในกลุ่มไลน์เพราะว่ามันต้องดูคลิปประกอบคลิปการปฏิบัติประกอบแล้วก็ไปตอบคำถามในชีต
อันนี้ถ่ายส่งไหม
ไม่ต้องถ่ายครับไม่ต้องถ่าย ทักษะพวกทักษะกีฬานี้ครูจะยัง
ครูคะ หนูเริ่มงงแล้วว่าเทอมนี้ครูให้ถ่ายคลิปอะไรไปแล้วบ้างหนูลืมดู
ครับผม
ยังไม่มีเลย
ยังไม่มีถ่าย อ่ะเอาใหม่
มีแต่ใบงาน
ทวนอีกหนึ่งรอบนะครับสี่ขั้นตอนก็คือขั้นตอนที่หนึ่งท่าเตรียม ขั้นตอนที่สอง
ถ้า ยืนตรง
ก้มลงไปเอามือแตะพื้นพร้อมดันขาเปลี่ยนทิศทางขั้นตอนที่สามยกลำตัวขึ้น
เอามือไปจับพื้น ยกตัวขึ้น
เปลี่ยนทิศทางไปฝั่งตรงข้าม และขั้นตอนสุดท้ายกลับสู่ท่าเตรียมมันจะมีแค่สี่ขั้นตอนแต่คราวนี้เดี๋ยวครูส่งคลิปให้ดูเนื่องจากเมื่อกี้คลิปมันกระตุกใช่ไหมเพราะว่าเราต้องดูคลิปเนี่ยประกอบนะครับในการทำใบงาน ซึ่งสัปดาห์นี้จะเป็น สัปดาห์สุดท้ายหรือเปล่า อ่ะยัง นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องมีอัดคลิปส่งด้วยแต่ยังไม่ใช่สัปดาห์นี้ คราวนี้ อัดคลิปส่งที่ครูยังไม่ให้อัดคลิปพวกทักษะยืดหยุ่นหรือยิมนาสติกเนี่ยเพราะว่าทักษะพวกนี้เป็นทักษะที่ต้องใช้พื้นที่
มันยาก
ปฏิบัติ นะครับเดี๋ยวพอในทักษะต่อไปครูก็จะขึ้นทักษะ กีฬาวอลเลย์บอล อันนี้ก็
กูจะหาทักษะที่ใช้พื้นที่น้อยๆเหรอครับ
ก็ทักษะพวกนี้จะเป็นทักษะที่เราต้องฝึกบ่อยๆแล้วก็มันต้องมี เบาะหรือว่าต้องมีการ safety ถ้าเกิดหนูทำเองคนเดียวทักษะพวกนี้จะทำค่อนข้างยากแล้วคราวนี้เดี๋ยวนักเรียนถ้าได้รับการบาดเจ็บขึ้นมามันจะ ไม่สนุกกับการเรียนในทักษะยืดหยุ่นนะครับเพราะว่าทักษะยืดหยุ่นเนี่ยเราต้องฝึกบ่อยๆ
ครูจบแล้วเหรอคะ
เราฝึก ยังเดี๋ยวครูอธิบายตรงนี้ก่อน ครูอธิบายตรงนี้ก่อน
เร็วจัง
อ่ะ ทักษะยิมนาสติกเนี่ยเราต้องฝึกในตรงที่มีพื้นที่นะครับเพราะว่าฝึกที่บ้านเนี่ยฝึกได้แต่ว่าต้องฝึกบ่อยๆ
คลิปพละ
ฝึกบ่อยๆครูเลยให้นักเรียนทำเป็นแบบฝึกหัดแทนทำในชีตแทนแล้วเดี๋ยวถ้าเป็นทักษะกีฬาพวก วอลเลย์บอลเดี๋ยวครูจะขึ้นทักษะกีฬาวอลเลย์บอลต่อในเรียนครั้งถัดๆไปก็จะเปลี่ยนจากยืดหยุ่น เป็นวอลเลย์บอลคราวนี้ก็จะเริ่มให้นักเรียนอัดคลิปส่งด้วยนะอ่ะเดี๋ยวทวนอีกทีนึงกับ
พับลูกบอล
อันเมื่อกี้
ครูคะมีคำถามอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ครับ
เมื่อเมื่อไหร่จะเปิดเทอมเหรอคะ
ตอนนี้
คือเด็ก
นี้
เด็กนักเรียนรอคำตอบจากครู
อ่ะ
นานมากแล้ว
ตอนตอนนี้นะครับตอนนี้ตาม ที่เขาเปิดกันจะเปิดได้ของพี่มัธยมเนื่องจากพี่มัธยมเขาได้รับวัคซีนกันหมดแล้วและตอนนี้ของ
พละ พละใช้เวลาเรียนสิบสี่นาทีสิบหกนาที
อ่ะแล้วตอนนี้ของเราประถม
เขาสรุปคือตั้งใจว่าจะเปิดตอนไหนอ่ะ
ตอนนี้ของเรายังไม่มีกำหนดเปิดครับต้องรอดูมาตรการอีกทีนึงซึ่งตอนนี้ครูก็ยังให้คำตอบไม่ได้ว่าเราจะเปิดตอนไหนนะตอนนี้เราก็ต้องเรียนแบบนี้ไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ถ้านักเรียนมานักเรียนยังไม่ได้วัคซีนมันก็จะ
เราอีก
เสี่ยงใช่ไหมล่ะ
อีกกี่เดือนเราอีกกี่เดือนเราจะจบแล้วคะครู
ประมาณสามเดือน
โอ้แสดงว่าเราเกือบที่จะไม่ได้เจอเพื่อนเลยแล้วเนี่ย
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีครับอ่ะมาเข้าเรื่องเราทบทวน ท่าล้อเกวียนนะครับท่าล้อเกวียนมีการปฏิบัติอยู่สี่ขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งท่าเตรียมนะครับขั้นตอนที่สอง ก้มนำมือไปค้ำไว้ที่พื้นเพื่อเป็นหลักในการเปลี่ยนทิศทางในการเหวี่ยงขาเปลี่ยนทิศทางนะครับขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สามนะครับยกหรือถีบลำตัวเนี่ยให้ลอยขึ้นในอากาศนะครับเพื่อเปลี่ยนทิศทางจากฝั่งซ้ายเนี่ยไปฝั่งขวาโดยมือเราเนี่ยยังเป็นหลักอยู่ที่พื้นอยู่ นะครับอ่านี่เป็นภาพต่อเนื่อง ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายก็คือกลับมายืนในท่าเตรียม อีกรอบนะขั้นตอนที่หนึ่งเตรียม สอง เอามือไปค้ำพื้นเพื่อเป็นหลักในการเปลี่ยนทิศทางนะครับของขาขั้นตอนที่สามถีบลำตัวขึ้น ขั้นตอนที่สี่กลับสู่ท่าเตรียมเหมือนเดิม อ่าถ้าใครยังไม่เข้าใจตรงนี้นะครับเนื่องจากคลิปมันดูไม่ได้นี่มันเป็นภาพประกอบใครยังไม่เข้าใจเดี๋ยวครูจะส่งคลิปไปในกลุ่มไลน์อีกทีนึงหลังจากเรียนเสร็จเลยนะเพื่อที่นักเรียนจะได้ดูว่าที่ครูบอกว่าเอามือค้ำเป็นหลักแล้วยกขาเป็นทิศทางเนี่ยมันเป็นรูปแบบไหนนะครับนักเรียนจะได้ไปทำแบบฝึกหัดได้อย่างถูกต้องนะอย่าลืมว่าแบบฝึกหัดอ่ะที่มีคำศัพท์นะครับคำศัพท์อันนั้นก็เป็นคะแนนนะอันนั้นก็เป็นคะแนนให้นักเรียน แปลมาด้วยนักเรียนจะแปลด้วยวิธีใดก็ได้เข้า Google Translate หรือว่ายังไงก็ได้ ถ้าเกิด ใครแปลมาก็จะเป็นคะแนนมันมีคำถามสามข้อแล้วก็ คำศัพท์อีกสองข้อนะครับตอบมาให้ครบนะ อ่ามีใครสงสัยอะไรไหมบวกหนึ่งสงสัยไหมครับ ไม่สงสัย โตโตโตอิ่มยังลูก อิ่มยัง
ใช่แล้วครับ
ใกล้แซวเล่นแซวเล่น
หนูหนูอิ่มแล้วค่ะคือ
โอเค โอเคครับมีใครสงสัยอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะเดี๋ยวครูส่งคลิปไปให้ในกลุ่มเลยนะครับส่วนขอเสียงคนที่ยังอยู่แต่ไม่ได้เปิดกล้องหน่อย
อยู่ครับ
โอ้โหนึกว่าเขา
อยู่ค่ะ ครับอยู่
โอเค
อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ครู
ครับ
ครูคะสะท้อนสะท้อนรูปตัวเองค่ะ
ฮะ
อยู่ครับอยู่ครับ
รูปครูโป๊ตอะ
ไหนไหนเปิดกล้องหน่อยครูอยากเห็นฟิโลเมื่อกี้ไหนไหนฟิโลเปิดกล้องอยู่เมื่อกี้
ครูไม่มีแพนด้าเลยอ่ะ
เอาแล้วใครเนยสะท้อนรูปครูทำไม
คิดแคท
ครูอยากเห็นใบหน้า
อยากให้ครูเห็นหน้า
ใบหน้าอันหล่อเหลา
ไปแล้ว
ใบหน้าหล่อเหลาและใบหน้าอันสวยของเด็กๆไม่อ้วกไม่อ้วก
แหละอยากจะอ้วก <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่หนูอ้วกก่อนแล้วล่ะครูคนนึง
เหมือนเหมือนเองสวยตายอ่ะเนย
อะไรเนี่ยเดี๋ยวสิขอดูหน้ากันก่อนไม่ได้เจอกันนาน
นนท์แกอยู่กับใครอ่ะ นนท์แกอยู่กับ
อ่ะโอเค
แกอยู่กับใครเนี่ยคนนี้คนนี้คนนี้
ไม่มีใครสงสัยนะอย่าลืมมันมีทั้งหมดสี่ขั้นตอน
โอ้แกล้งเล่นเฉยๆเองนะ
เนยท่านี้ชื่อท่าอะไรเอ่ยชื่อทักษะอะไรเอ่ย
ไหน หนูยังมองไม่เห็นเลยหนูยังไม่ได้มองเห็นครูเลยอ่ะไหนรูป
ที่เราเรียน
ท่าเกวียน
ไหนอ่ะหนูมองไม่เห็นรูปอ่ะ
ไม่ใช่ครูถามว่าทักษะวันนี้คือทักษะอะไร
ทักษะไอ้ที่มันตีลังกา
ท่าอะไรโต
ตรงเกวียน
ใครจำใครจำได้
ท่า ท่าเกวียนท่าเกวียนอะไรสักอย่างจำ
ล้อ
วง
ไม่ผิด
เกวียนล้อเกวียนโอเค
เกวียนอะไรสักอย่างอ่ะล้อเกวียนนั่นแหละครูมันเรียกยากมากเลย
ล้อเกวียน
ครูคะแล้วเออหนูหาครูไม่
นะครับ
ใครอยากได้มั่ง
เจออ่ะ ครูหาย
อ่ะ
อ้าวครูหนูหาครูไม่เจอ
มาคราวนี้ ยังอยู่ครับยังอยู่
ครูหายไปไหนอ่ะ ไม่ไม่ครูอยู่ไหน
แพนด้าดีครับ อ่ะคราวนี้ไม่มีใครสงสัยแล้วนะโอเค คลิปย้อนหลังไปให้แล้วอย่าลืมทำแบบฝึก
เออ อ๋อเจอแล้ว
ส่งมาด้วยโอเคนะครับ
ห้องครูห้องครูมีต้นไม้ด้วย
โอ้ย กว่าจะ หาครูเจอ
อ่ะ
เหนื่อยมาก
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าบ๊ายบาย
ฮะ
เนี่ย
เออครูนี่เราเรียน
มีต้นไม้ด้วยในห้องครู
เจอกันครับเดี๋ยวเจอกันครับ
เราเรียนถึงสิบนาทีกันหรือยังคะ
โอ้สวัสดีครับ
ก่อนอื่นก่อนอื่นขอถามก่อนนนท์คนที่นั่งข้างๆเองเมื่อกี้ใครเหรอ
สวัสดีครับ
กุมารทอง